สวัสดีครับ วันนี้ก็ รายการอวดดีนะครับ ช่องอวดดี Show off มาดูน้องๆกันนะวันนี้น้องๆก็ทำงาน ศิลปะ นี่คือการ modify นะครับ modify เอ่อ สิงห์ นะฮะ ให้เป็นอ่าคชสีห์นะครับ หรือว่า สัตว์หิมพานต์ที่มี ที่มีตัวเป็นสิงห์และมี อองค์ประกอบของช้างด้วยนะครับ อันนี้คือ <coughs> สิงห์ตัวเก่านะครับที่วัดนี้ ก็ใส่ตัว งาและงวงเข้าไป นะครับ ข้างบนก็จะเป็นปลียอด นะครับ เราใช้ของเดิมแล้วก็พอกสัดส่วนให้ได้นะครับ สัดส่วนที่โตขึ้น ใช้จินตนาการตอนนี้เราก็ยังกำลังพอกดาบคาตานะนะครับ ดาบญี่ปุ่น ทำให้ ยักษ์เป็นยักษ์เมืองนอกกันหน่อย นี่เรามาดูหนุ่มหล่อของเรานะครับ ฝึกมาได้หลายวันแล้ว ตอนนี้ ให้ฝึกขึ้นโครงของสิงห์นะฮะ แรกๆเนี่ยสิงห์จะผอมหน่อยนะฮะ ตรงนี้ผอมมาก เราต้องโปะสเกลสัดส่วนกล้ามเนื้อนะฮะ แต่ตรงนี้จะไม่ใช่กล้ามเนื้อแบบ <coughs> ทางยุโรปนะครับ เพราะว่า ตัวสิงห์ของไทยเนี่ยเป็น สิงห์ในอุดมคตินะครับ ก็จะไม่ค่อยจะเน้นสัดส่วน ที่เป็นกล้ามเนื้อ มัดกล้ามเนื้อเท่าไหร่นะครับ น้องเขาก็ฝึกได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ ลองรับชม ตัวนี้จะเป็นแท่นนะครับ เราจะทำแป้นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ จะใช้ปูนปั้นลวดลายขึ้นอีกทีหนึ่ง กับหางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หางเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ โอสถ ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงนะฮะ หรือบูรณะนั่นเอง ครับลวดลายจะเป็นการปั้นปูนสดทั้งหมดนะฮะ ครับผม ส่วนตรงนี้เป็น อ่า พญานาคนะครับ ซึ่งน้องๆก็กำลังโมดิฟายให้ให้สวยงามนะครับ จาก อ่า เค้าโครงของพญานาคองค์เดิม ตอนนี้เป็นการโปะปูน อ่า ขึ้นโครงนะครับ ขึ้นโครงไว้นะครับ อาจจะมีลายกระหนกลายผิวสวยนะฮะ เปลี่ยนไป แต่ใช้โครงเดิมนะครับว่าปูนของโครงพญานาคเดิมนี้ยังดีอยู่นะฮะ สองด้านจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็พยายามนำสิ่งที่ หมดอายุของปูนนะครับ บางส่วนออกไป แล้วก็เสริมตัวใหม่เข้ามา นี่เป็นสภาพด้านหน้าของอุโบสถเมื่อก่อนนี่ก็จะเขาเรียกว่ายังไงครับ <coughs> แทบจะไม่มีร่องรอยเดิมอยู่นะ นะนี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราจะเริ่มบูรณะลายปูนปั้นขึ้นมาใหม่นะฮะ จะไม่มีอันเดิมอยู่ อันเดิมก็จะเป็น อ่า อ่า งานสเตนซิลนะฮะ เราก็เลยตอก ตอกให้ปูนอ่ะ เห็นเนื้อซึ่งจะทำให้งานปูนปั้นติดได้สบายนะครับ อย่างนี้เนี่ย ที่งานปูนปั้นติดได้ครับ ครับเนื่องจากเราก็ให้เกียรตินะครับ ช่างที่เขามาทำงานเพ้นท์เนี่ย ไว้ประมาณ สามสิบ ปี แล้วก็เราก็ทีมงานนะครับ ก็มาปั้นลวดลายทับตรงลายเดิมนะครับ ลวดลายที่เขาเพ้นท์ไว้ เห็นไหมฮะ อ่า ซึ่งดี ดีตรงที่ว่าในอนาคตนะครับ พอน้องๆเขาปั้น อ่า ทับลายเดิมแล้วเนี่ย จะทำให้การบูรณะง่ายขึ้นก็คือพ่นสีแล้วก็สามารถจะทาสีทองได้เลย โดยไม่ต้องใช้งบประมาณในการเพ้นท์มากนะครับ มันก็มีการบูรณะเนี่ยก็องค์พระนะครับ เราก็จะขัดแล้วก็โป๊ใหม่ โป๊ใหม่นะครับ อันนี้เราก็มาดูงานตรงนี้ เห็นไหมครับว่าจะเป็นลวดลายเดิม เดี๋ยวดูข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลวดลายที่เขาเขียนไว้เดิมนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสกัดนะครับ ตอกเข้าไปให้เป็นรูให้ถึงเนื้อปูน แล้วก็นำปูนปั้นเนี่ยเข้าไปเสริมเพิ่มมิติความนูนขึ้นมานะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไงเราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เราก็จะพาดูงานติดตั้งอุโบสถตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งที่ เราออกแบบกันขึ้นมาเห็นไหมครับว่าสิงห์ก็จะเพิ่มความดุดันเพิ่ม ตัวเขาอะไรไปนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็น้องๆก็ใส่เข้าไป เมื่อก่อนไม่มีเป็นสิงห์ผอมๆนะครับ สิงห์ผอมๆตอนนี้ก็สัดส่วนก็อ้วนท้วนขึ้นมา ดุดันขึ้นมานะครับ ไงให้กำลังใจน้องๆเขาด้วยนะครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน ครับผมวันนี้ก็ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ